สวัสดีครับ คุณอยู่กับปิงและนี่คือ consult เรื่องเกษียณนะครับสำหรับประเด็น consult เกษียณในวันนี้นะครับ ปิงเองอยากจะชวนทุกท่านนะครับมา reflect พอร์ตการลงทุนกันนะครับ เรามาทบทวนกันหน่อยไหมนะครับว่าไอ้เงินของเราเนี่ยนะครับที่ลงทุนอยู่เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนบ้างนะบนสินทรัพย์การเงินการลงทุนประเภทใด หลักๆเลยเนี่ยเวลาเราคุยว่าเงินเราวางไว้ที่ไหนบ้างเนี่ยส่วนมากปิงเองจะมองอยู่บนกรอบ สองภาพใหญ่ๆ ก็คือว่าบนกรอบภาษีนะกับบนกรอบนอกกรอบภาษีก็คือไม่ได้หักภาษีนั่นแหละนะครับ ก็เรามาดูกันว่าไอ้สัดส่วนเนี่ย ลงทุนบนกรอบภาษีกับนอกกรอบภาษีเนี่ยมันคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เงินเราเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ไอ้เงินที่เราไป วางไว้แต่ละที่เนี่ยเราไปวางไว้บนสินทรัพย์ประเภทใดอ่ะ equity bond หรือว่าถือเงินสดหรือว่าเป็น commodity เราก็ไปดูกันว่าเอ้ยสิ่งที่ท่านเคยลงทุนไว้วันนั้นเนี่ยวันนี้พอร์ตมันเป็นยังไงขาดทุนอยู่ไหมหรือมีกำไรแล้วนะครับก็ถ้ามีกำไรเราล็อกไหมหรือถ้าขาดทุนเราก็ไปดูกันว่ามันจะพอจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในวิดีโอนี้เนี่ยหลักๆเราไปเช็คกันนะครับ อ่ะอย่างแรกเลย Provident Fund ปิงเชื่อว่าหลายท่านนะครับ ตัดเขาเรียกว่าโดนหักหน้าที่จ่ายนะไป 10% 15% นะครับแล้วเราได้ดูบ้างไหมว่า Provident Fund เนี่ยปัจจุบันเราเป็นยังไงบ้างผ่านมาแล้ว10ปี20ปีเนี่ยนะครับเราออมมาตั้งแต่ สมัยเราเริ่มต้นทำงานน่ะวันนี้อายุ40กว่า50แล้วเนี่ยนะ Provident Fund เราเป็นยังไงบ้างอีก10ปีเกษียณอีก5ปีเกษียณเนี่ยรวบรวมดูซิเป็นยังไงบ้างเราลองทบทวนกันหน่อยไหมว่าเอ้ยปัจจุบันเนี่ย Provident Fund เนี่ยเราได้ปรับสัดส่วนพอร์ตบ้างไหมบางคนเนี่ยนะลงอย่างเดียวนะลงอย่างเดียวหักอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้เคยกลับมาทบทวนเลยนะว่า Provident Fund ของเราเป็นยังไงบ้างเราไปดูอีกทีนึงว่าพบว่าสัดส่วนพอร์ตการลงทุนเนี่ยอาจจะไปอยู่ในบอนด์ซะเยอะไหมแต่ว่าเพิ่งอายุ 40 ต้นๆเองนะบางทีเนี่ย มันเสียดายในเรื่องของต้นทุนทางเวลาที่เรามีเวลาที่เยอะในการที่จะเกษียณเนี่ยแต่ว่าเราดันไปลงทุนเพื่อที่จะ play safe ในลักษณะที่เป็นบอนด์นะในช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็อาจจะทำให้ท่านอาจจะไม่มีอะไรมารบกวนใจอะนะมันก็บวกตลอดแหละถ้าลงเป็นพวกบอนด์นะแต่ว่ามันคำถามคือมันจะไปถึงเป้าหมายท่านที่วางเอาไว้ไหมเนี่ยนั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนบางท่านเนี่ยนะอายุ50แล้วแต่ว่าสัดส่วนพอร์ตการลงทุนไปดูอีกทีนึงเฮ้ยเราอาจจะไปพบอีกทีนึงก็ได้ว่า สัดส่วนหรือว่ากองที่เราเลือกเนี่ยนะมันอาจจะไปอยู่ในส่วนของหุ้นไทยซะเยอะ อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบางคนลงในสัดส่วนใครมี Provident Fund เนี่ยแล้วไปอยู่ในสัดส่วนพอร์ตการลงทุนที่อยู่หุ้นไทยเยอะเนี่ยก็อาจจะติดจากที่เคยบวกเนี่ยมันอาจจะหายไปนะครับก็ลองดูผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราได้มีโอกาสกลับไปทบทวนมากยิ่งขึ้นเนาะในส่วนของ Provident Fund แล้วก็มาดูซิว่าวันนี้เราสะสมมาเท่าไหร่แล้วนายจ้างสมทบให้เท่าไหร่ นะแล้วก็หลักๆเลยเนี่ย Provident Fund เนี่ยผมอยากให้ชวนมองไปไกลๆก็คือวันที่เราเกษียณว่าเงินก้อนเนี่ยนะครับจาก Provident Fund เนี่ยรวมเงินเราบวกเงินนายจ้างพร้อมพอร์ตการลงทุนด้วยเนี่ยเงินเราณวันเกษียณเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบางท่านเนี่ยมาฟังผมวันนี้อายุ50เนาะอ่ะแล้วก็ดูว่า Provident Fund ตอนนี้เราสะสมไว้ที่เท่าไหร่แล้วคราวนี้เนี่ยอีก10ปีเกษียณมันแปลว่าปีนึงเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วอะเพราะหักหน้าที่จ่ายบวกนายจ้างสมทบด้วยเนี่ย ดูซิว่าปีหนึ่งเราสะสมที่เท่าไหร่เราคูณ10ดูนะอ่ะอย่างน้อยเราได้หน้าตาคร่าวๆแล้วว่าเงินเราบวกเงินนายจ้างเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ยังไม่รวมผลตอบแทนจากการลงทุน ส่วนผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยอาจจะมาดูในเรื่องของสัดส่วนพอร์ตการลงทุนซึ่งแต่ละท่านเนี่ย ก็ทำงานในแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกัน การจัดสรรหน้าตาพอร์ตการลงทุนก็ อาจจะไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวจะมีกรอบมี framework ให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งภาพนี้เนี่ยมันก็จะเป็นห้วงเวลาแล้วกันนะว่าอายุมากแล้วสัดส่วนพอร์ตการ ลงทุนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะเป็นของ BlackRock นะคะเป็นของ BlackRock ก็มัน เนี่ยมันเป็นเราอาจจะพิมพ์ก็ได้ BlackRock Life Path Selector Tool นะอ่ะเรา get start ดูว่าเราเกิดปีไหนอ่ะสมมติบอกว่า197 19เกิด1975นะครับเกษียณตอน60เกษียณตอน60นะครับอ่ะเรา calculate มันก็จะกำหนดมาว่า ปีที่เราเกษียณเนี่ยอยู่ในปีไหนปี2035อ่ะแปลว่า เราก็ไปดู ในแต่ละปีเนี่ยเราจะพบว่าเนี่ยมันเป็นการปรับภาพพอร์ตการลงทุนอยู่สม่ำเสมอแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอยากให้มองเป็นแค่ benchmark นะครับมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆ51 49นะอาจจะ50 50ก็ได้นะตอนที่เข้าสู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายอีก5ปีเกษียณนะครับเนี่ยเราเกษียณตอนปี2535เนาะอันนี้ปี2035อันนี้คือ2031อ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ ตอนเกษียณสัดส่วนพอร์ตการลงทุนอาจจะอยู่ใน สักสต็อกนะ equity สัก 40% bond สัก 60% นะครับก็ได้ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น tools เล็กๆเนาะให้ท่านดูว่าเราควรจะปรับหน้าตาพอร์ตการลงทุนยังไงโดยใช้เครื่องมือนะที่มีอยู่ใน บนแพลตฟอร์มต่างๆเอามาใช้ได้นะครับแต่หลักๆ key หลักที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือว่าทบทวน Provident Fund ในเรื่องของสัดส่วนพอร์ตการลงทุน 2 ลอง forecast ดูว่าตอนเกษียณเราน่าจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับถ้าผมคิดว่าคนอายุ 40-50 แล้วเนี่ย ก็ ไม่ค่อยเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยนักนะมักจะเริ่ม settle กับที่ทำงานเดิมได้แล้วนะแต่เพียงแต่ว่า เราต้องมองไปไกลๆว่า มันยังมีเงินอีกก้อนหนึ่งนะที่อยู่ใน Provident Fund หลายคนทิ้งไปเลยก้อนนี้นะก็อย่าทิ้งเนาะทุกอย่างทุกอย่างมัน นำมารวบรวมเป็นเงินเกษียณได้นะครับอ่ะต่อไปอ่ะกองหักลดหย่อนภาษีนี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะที่หลาย ๆ ท่านต้องใช้ลดหย่อนภาษีทุกปีอยู่แล้วแหละ มี SSF RMF ESG ซึ่ง SSF เนี่ยมันหมดโควต้าในการหักลดหย่อนไปแล้ว มันก็เหลืออยู่แค่ 2 ตัวคือ RMF กับ ESG ซึ่งผมมองอย่างนี้ก่อน นะ ESG จริง ๆ มันก็มีข้อดี คือมันแต่ว่ามันเป็นแค่หุ้นไทยนะ ผมมองอย่างนี้ก่อนเสน่ห์หลายหลายคนอาจจะหมดหวังอะนะกับหุ้นไทย แต่ผมมองอย่างนี้ก่อนว่า แสดงว่า มันผ่านจุดต่ำสุดไปบ้างแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าแล้วเซ็ตขณะปัจจุบันที่วันนี้เรานั่งอัดเทปกันอยู่เนี่ย มันอยู่มาประมาณ1,200นะ1,250นะผมมองว่าเออมันยังมี upside อะที่มันยังพอไปได้อยู่story ก็ดีนะ เปลี่ยนผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วนะ ผมก็มองว่าเออ มันน่าจะมีอะไรดีๆ ที่รอตามมาหลังจาก หมดหวังกันไปแล้วเนี่ย มันน่าจะมี cycle ลูกใหม่หรือ wave ใหม่เนี่ยที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยก็ยังมองว่าน่าสนใจอยู่ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยผมยังมองว่า หุ้นไทยเนี่ยผมมองเป็นเครื่องมือลดหย่อนไปเลยนะดังนั้นเราลงหุ้นไทยก็มองลดหย่อนไป ส่วนคราวนี้เนี่ย ESG เนี่ยจะไปอยู่กองไหนเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมันจะไปซ้ำรอยกับ LTF ไหม ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมมองอย่างนี้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ซ้ำรอยขนาดนั้น เพราะจริง ๆ แล้ว ESG เนี่ยเราสามารถลงทุนนะแบบ switching กันได้ อย่างช่วงนี้เนี่ยจังหวะหุ้นไทยดีเนี่ย เราอาจจะไปaccumulate หรือสะสมอยู่ในหุ้นไทยถืออะเอาไว้อยู่ในหุ้นไทย แต่ในช่วงที่เอ้ยเราทำกำไรพอประมาณแล้วล็อกกำไรหน่อยไหม ก็อาจจะสวิชมาที่บอลก็ได้ เพราะหุ้นไทยเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็น growth stock นะมันไม่ได้เป็น growth market ขนาดนั้น ถ้าเทียบกับตลาดหุ้น อย่างเช่น S&P 500 แต่ผมมองว่าหุ้นไทยเนี่ยมันอยู่ใน cycle ของมันมี cycle ของมันอยู่นะดังนั้นเนี่ยก็ น่าสนใจในแง่มุมของการหักลดหย่อนภาษีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ESG เราถือครอง 5 ปีมา rotate เงินได้ มันแปลว่าเรารู้แล้วว่าปีนี้ นะเราลง 300,000 อีก 5 ปีข้างหน้าเราก็สามารถใช้เงินก้อนนี้เนี่ยมา rotate มาหมุนต่อยอดเงินตรงนี้ต่อไปได้ ผมก็มองว่าเออข้อดีมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็อาจจะแตกต่างจาก RMF นิดนึง มันอาจจะไม่ได้ rotate เงินได้ครบ 5 ปี มันอาจจะต้องรออายุ 55 เลยอะนะผมก็มองในมิติของว่า เออ เราซีเรียสไหมกับการ เอาเงินก้อนนี้เงินลดหย่อนภาษีเอามา rotate ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็น system มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้น นะครับอ่ะหลักๆเลยเวลาเราหักลดหย่อนภาษีหลายคนมักจะไปลดหย่อนตอนสิ้นปีเนาะก็ไม่ได้ค่อยวางแผนเท่าไหร่หรอก มักจะถามว่าเออลงกองไหนดี นะสิ้นปีนี้ ซึ่งในแต่ละปีจะสังเกตมาว่าแต่ละบลจ แต่ละที่ก็จะแนะนำไม่เหมือนกันนะแต่ว่าเพราะว่า context ตลาดในช่วงนั้นไงมันก็จะสะท้อนถึงโพยการลงทุนในช่วงสิ้นปีในแต่ละปีที่มันไม่เหมือนกัน แต่ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่โพยการลงทุน แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ห้วงเวลาการลงทุนในปีนั้นๆเนี่ยที่ว่ามันดีเนี่ยแต่พอระยะเวลามันผ่านมา3 ปี 4 ปีมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิมนะ performance drop หรือเผลอๆอาจจะเคยที่เคยเห็นบวกอาจจะ วิ่งไปสู่ ขาดทุนก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้โฟกัสมากก็คือวางแผนก่อนซื้อ เราอาจจะคุย บนหลักการก่อนว่าเออถ้ากองนี้เนี่ยเราซื้อลดหย่อนปีนี้เนี่ยแต่เราต้องอย่าลืมนะเราต้องถือมันไปอีก5 ปี 10 ปีอ่ะเออเราจะวางแผนมันยังไงต่อ อยากแค่มองว่าเออเราได้ประโยชน์จากการหักลดหย่อนปีนี้ แต่ว่าเราต้องมองไปอีก5 ปี 10 ปี 15 ปีข้างหน้าว่า เอ้ย เออแล้วเราจะบริหารมันยังไงต่อด้วยนะครับสำหรับเงินก้อนนี้เพราะว่าก็อย่าทิ้งอ่ะหลายคนมองหักลดหย่อนแต่ละปีไปก็คุ้มแล้วนะแต่ว่าอย่าทิ้งนะพยายามมอนิเตอร์แล้วก็ใส่ใจพอร์ตการลงทุนนึงเพราะพอร์ตหักลดหย่อนภาษีมันก็สามารถ road to เป้าหมายเงินเกษียณได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไว้ในวิดีโอหน้าๆเนี่ย ผมอาจจะมาคุยในเรื่องของโมเดลนะเกษียณ10 ล้านผ่าน การ โมเดลเกษียณ10 ล้านบนกรอบการลงทุนทางภาษี ให้ดูว่าเอออย่างน้อยเนี่ย framework หรือวิธีการคิดเนี่ยเออมันควรจะมองยังไง มันควรจะมีภาพยังไงก่อน มีไกด์อะนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวาง strategy กันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะหลักๆเลยนะ บางคนเนี่ยผม consult มาเยอะมากก็จะเจอกองหักกองลดหย่อนภาษีหลายสิบกองเลย ซึ่งผลที่ตามมาเนี่ยอย่าลืมเนาะปีหนึ่งเรา มีต้นทุนทางการเงินที่ไปหักลดหย่อนที่จำกัด มันแปลว่าถ้าเกิดเราเจอกองขาดทุน5กองแล้วเราจะเลือกลงกองไหนดีล่ะ มันแปลว่าเออบางทีเวลามันติดตามหรือการขาดทุนเนี่ยมันก็แก้ลำบากหรือว่าตลาดซึมก็ไม่รู้จะเติมตัวไหนดีบนพอชั่นของเงินที่มีจำกัด ดังนั้นเนี่ยอ่ะถ้าเรารู้แล้วว่าวันนี้ที่ผมพูดมันมีหลายกอง เราอาจจะยุบกองไหมนะให้มันเหลือสัก 2-3 กอง หรืออย่างน้อย5กองก็พอละนะ จะได้ติดตามง่ายๆนะครับ แล้วก็ บางคนเนี่ยหลายกองคิดว่ากระจายแต่จริงๆเราไปพบกันจริงๆเนี่ย ซื้อ10กองเลย แต่มีแต่หุ้นไทย5กองและอีก5กองเป็นกองต่างประเทศ หรือบางทีมีแต่ US อย่างเดียวเลย ลักษณะแบบนี้ดังนั้นเนี่ย เราอาจจะมา recap กันอีกรอบนึงไหมไอ้กองที่เราถืออยู่เนี่ยมันอยู่ใน asset class ที่ equity แหละ แต่มันอยู่ใน regional ไหนมากยิ่งขึ้น เพราะบางทีเนี่ยเราก็จุกตัวอยู่ใน regional เดียวเนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย ตลาดมัน เกิด downside ขึ้นมา แต่ว่าตลาด asset class ตัวอื่นหรือตลาด ที่ใน regional อื่นเนี่ยมันอาจจะมีกำไรขึ้นมาเราก็อาจจะขาดโอกาสตรงนี้ไปก็ได้ก็ดูนะแต่ผมมองว่า RMF มันไม่ได้ขยับอะไรบ่อยมากส่วน ESG ก็ขยับบอนด์กับ Equity แค่นี้พอนะครับส่วน SSF ที่เคยลงทุนไปก็อย่าทิ้งนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะเราหักลดหย่อนภาษีดีมากนะที่เรามีการวางแผนภาษีแต่สิ่งสำคัญเนี่ยผมอยากจะชวนให้ทุกท่านเนี่ยมองถึงปริมาณความเหมาะสม ของเงินที่จะใส่เข้าไปหักลดหย่อนภาษีด้วยบางทีเนี่ยโอ้โหท่าน เติมเต็มแม็กเลยนะแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะลืมพิจารณาในเรื่องของข้อจำกัด ในเรื่องของสภาพคล่องนะบางทีเราเติมเยอะจนเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะปิดกั้นในเรื่องของข้อจำกัดโอกาสการลงทุนอื่นๆก็ได้เพราะว่าลดหย่อนภาษีเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการซื้อการขายในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไป เอาเงินบางส่วนเนี่ยแบ่งเงินบางส่วนไปลงบนกรอบนอกภาษีเนี่ยมันยังพอขยับอะไรได้มากกว่าอันนี้ก็เป็นต้นก็คือลอง พูดคุยดูว่าเราจะลดหย่อน ด้วยเงินปริมาณเท่าไหร่นะมันจะต้องมีหลักการนะว่า สมมติว่าเราฐานภาษี 20% อย่างเงี้ยอ่ะเราลด ฐาน 20 ฐาน 15อ่ะเราจ่ายแค่ฐาน 10 อย่างเงี้ยเราก็พอแล้วอ่ะอย่างเงี้ยคือวิธีคิดต้องแบบนี้ไม่ใช่แบบฉันจะยังไงก็ได้ให้ไปเลยแบบเนี้ยผมมองว่าเราอาจจะต้องจ่ายในปริมาณที่มากก็อาจจะแบบ อาจจะไม่ได้คิดถึงปัจจัยอื่นๆก็อาจจะลองดูตรงนี้นึงเนาะวางแผนนิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็ดูแลติดตามให้ดีส่วนกลับมาต่อไปก็เป็นเรื่องของประกันประกันเนี่ยนะเป็นอะไรที่หลายๆคนก็คงซื้อแล้วแหละผมเชื่อว่าคนมาฟังผมเนี่ยทุกคนมีประกันกันหมดแล้วแต่หัวใจที่ผมอยากจะให้มาพิจารณาเพิ่มเติมก็คือว่าเฮ้ยไอประกันที่ท่านทำเนี่ย มันส่งถึงเมื่อไหร่นะมันครบสัญญาเมื่อไหร่ได้เงินคืนเมื่อไหร่มันทันใช้ไหมบางคนไปทำประกันสะสมทรัพย์ตอน47นะ47เพราะมันครบรอบพอดีนะเหมือนครบสัญญาพอดีแล้วไปทำตอน47 48แล้วเซลล์มาขายในลักษณะที่ก็วางแผนเกษียณไปเลยแล้วลดหย่อนภาษีได้ด้วยแต่ปรากฏว่าไอ้เงินคืนก้อนนั้นที่ทำไปเนี่ยมันอาจจะได้คืนตอนช่วง65นะบางทีเรามีความจำเป็นที่อยากจะได้ตอน60เป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยแต่ไปได้คืนตอน65ตรงนี้ก็ต้องวางแผนดีๆแปลว่าอะไรสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสก็คือว่ามันทันใช้ไหมมันได้คืนตามช่วงเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้หรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราอาจจะทำประกันไปแล้วเนี่ยลืมนะในเรื่องของผู้รับผลประโยชน์วันนี้เราแต่งงานมีครอบครัวแล้วแต่ว่าชื่อผู้รับผลประโยชน์ยังเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่เราอยู่นะแต่วันนี้เรามีภรรยาเรามีลูกแล้วเราอาจจะกลับไปทบทวนในเรื่องของผู้รับผลประโยชน์ตรงนั้นก็ได้ส่วนในเรื่องของค่าเบี้ยประกันเนี่ยนะครับผมมองอย่างนี้ก่อน หลายคนเนี่ยทำประกันสุขภาพทำประกันโรคร้ายแรงเนี่ยโอเคผมเข้าใจว่ามันเป็นการปิดความเสี่ยงในระดับหนึ่งแต่มันก็ควรจะอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมโดยเฉพาะตระกูลพวกโรคร้ายแรงบางครั้งเนี่ยผมเห็นหลายๆท่านเนาะมีความแพนิคมีความกลัวเพราะคนรอบข้าง เป็นเกี่ยวกับตระกูลพวกโรคร้ายแรง แต่หัวใจสำคัญมันไม่ได้ว่ากลัวมากต้องทำมาก แต่มันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม เดี๋ยวในวิดีโอหน้าๆคงจะมาเล่าตรงนี้ให้ฟังมากกว่าว่ามันมีตัวเลขเท่าไหร่ที่คำนวณ calculate กับตัวเองแล้วมันเหมาะสม ทุกคนมันไม่จำเป็นที่ต้องทำเท่ากันแต่ว่าแล้วเราควรจะทำเท่าไหร่ไอ้ที่เรามีอยู่ตรงนี้มันเพียงพอแล้วหรือยังจริงๆมันอาจจะเพียงพอแล้วก็ได้นะครับซึ่งก็อยากให้มองหลากหลายมิติด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวไว้วิดีโอนะแต่วิดีโอนี้เนี่ยหลักๆก็คือให้ไปดูเงินในประกันชีวิตพอร์ตประกันชีวิต มากกว่าว่าทุนตอนนี้เรามีเท่าไหร่ นะประกันสุขภาพเป็นยังไงประกันโรคร้ายแรงเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปบำนาญนะบำนาญบางคนเนี่ยผมมองอย่างนี้ถ้าฐานภาษีสูงแล้วใช้เครื่องมือลดหย่อนครบแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะมาเหมือนกับว่าเงินที่ ครบสัญญานะจากประกันสะสมทรัพย์อาจจะมาเติมใส่บำนาญไหมก็เป็นการล็อกแหล่งรายได้หลังเกษียณไป ซึ่งมันก็ดีมันไม่ผันผวนมันคือการล็อกแหล่งรายได้ ซึ่งแต่ถ้าไปลงใน RMF มันอาจจะผันผวนเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีผันผวนเยอะแล้วเนี่ยเราอาจจะแบ่งเงินบางส่วนมาอยู่ในบำนาญไหมมาล็อกแหล่งรายได้ด้วยนะชัวร์ๆนะครับก็แทนเงินเดือนหลังเกษียณไปเลยเพราะว่าอย่าลืมเนาะว่าหลังเกษียณเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราพึ่งพานะแหล่งรายได้เนี่ยจากสินทรัพย์การลงทุนเป็นหลัก แล้วก็สิ่งสำคัญคือถ้าเราไปพึ่งพาผลตอบแทนมากจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราอาจจะขาดความสม่ำเสมอในการใช้เงินมันไม่แมทช์กันอะเพราะว่า ผลตอบแทนจากสินทรัพย์การลงทุนมันไม่เหมือนเงินเดือนอะเงินเดือนมันมีความคล่องตัวกว่า ดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญของหลังเกษียณคือเราต้องมีระบบนะครับในการถอนเงินแล้วก็ใช้ผลตอบแทนเนี่ยเป็นเครื่องมือในการ ช่วยยืดอายุในการใช้เงินมากกว่า ดังนั้นเนี่ยภาคประกันก็อยากให้ไปดูตรงนี้ แล้วก็หัวใจสำคัญก็คือว่า ต้องดูจริงๆว่าเราควรทำเท่าไหร่แล้วมันพอ เพราะถ้าทำมากไปเนี่ยเหมือนเรา เช่นประกันสุขภาพเราทำมากเกินไปโรคร้ายแรงเราทำมากจนเกินไปเนี่ยเหมือนกับ มันก็อาจจะเสีย โอกาส ที่จะเอาไปทำ อื่นๆได้นะครับดังนั้นควรจะอยู่ในปริมาณที่มันเหมาะสมละกัน เพราะว่า หลายๆท่านก็ทำโอเวอร์จนเกินไปบางทีก็จะมีปัญหาในเรื่องของการจ่ายเบี้ยประกันได้ในระยะยาวนะครับ ต่อไปผมหมายเหตุให้นะในเรื่องของตัว Unit Link นะก็ คือส่วนตัวผม มองอย่างนี้ก่อนผมค่อนข้าง deconstruct อะว่าประกันกับกองทุนแยกจากกันเลย ก็จะไม่ถ้าคือ Unit Link มันก็ดีในแง่มุมของ one stop service คือทั้งกองทุนประกันเลยแต่ส่วนตัวผมมองว่า ในกองทุนใน Unit Link เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความหลากหลายขนาดนั้น ถ้าเทียบกับไปลงในกองทุนมันอาจจะมี S&P 500 Index อะไรเงี้ยอยู่ในนี้ แต่ว่า มัน controlling เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับเราไปลงทุนแยกต่างหากแต่ว่ามันก็ต้องรับความเสี่ยงที่มันตามมาด้วยเนาะอันนี้ Unit Link นะผมไม่แตะอะไรเยอะมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าจริงๆแล้วว่าประกันบำนาญเนี่ยมันก็ ถ้าใครทำประกันชีวิตไม่ได้ก็ทำประกันบำนาญใส่ได้เต็มเลย 300,000 บาท เพราะถือว่าเป็นอยู่ในรวมประกันชีวิต อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่ทราบแล้วก็หมุนภาษีได้ด้วยเนาะเหมือนครบ 10 ปีแล้วขาย เหมือนเวนคืนได้นะครับ ก็ตาม ruling สรรพากรไม่โดนภาษีย้อนหลัง ถ้าเราจ่าย เบี้ยประกันเกิน 10 ปีขึ้นไปนะครับ ก็ลองไปดูตรงนี้ดูนะครับ อาจจะไม่ลงรายละเอียดเยอะมาก อาจจะต้องมาคุย individual แล้วกันนะครับอ่ะอื่นๆมีอะไรบ้างนะ กองทุนรวม จีนตอนนี้หลายคนลงทุนไปเนี่ย ลองไปเช็คดูดิเรามีพอร์ตจีนอยู่ไหมยังขาดทุนอยู่ไหมจริงๆผมคิดว่าต้องบวกแล้วนะ ต้องบวกแล้ว ถ้ายังขาดทุนอยู่แปลว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยหรือเปล่ากับมันเลย ปล่อยมันเลยนะกอง ARK อ่ะของป้า Cathie Wood นะ ติดลบอยู่หรือเปล่า ขายออกไปหรือยัง นะ ตอนนี้ก็ต้องบวกนะ บวกประมาณนึงอ่ะแต่ถ้ายังลบอยู่แปลว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยหรือเปล่า ไทยเหมือนกันนะ บางคนลง ESG เนี่ย ผม ให้ consult เนี่ยลูกค้าตอนนั้นเนี่ย ปีก่อน ปีนี้เนี่ย เซ็ตอยู่ที่ประมาณ 1,450 จุด แล้วมันก็ร่วงลงมาประมาณ 1,100 จุดนะ ผมให้ cut ไปตั้งแต่ 1,300แล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาได้ ผมมองว่า เราต้องขยับมันหน่อยอ่ะอย่าปล่อยเลย อย่าลงแล้วปล่อยนะ ผมมองว่าเราต้องขยับมันด้วยนะ ดังนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นตลาดพวกนี้เนี่ยขาดทุนมันก็กลับมาฟื้นมีกำไรมีขาดทุนมีฟื้น break even เท่าทุนบวกกำไรมันเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็อย่าทิ้งละกัน แล้วก็หัวใจสำคัญคือตอนซื้อเราเข้าใจไหมว่าเราซื้อเพราะอะไร อาจจะจด การซื้อของเราหน่อยไหมนะครับ แล้วก็ มีคนแนะนำหรือเปล่า เราซื้อตามโพยไหมหรือว่าเราซื้อตามพอร์ตสำเร็จรูป ซึ่งผมมองว่ามันก็ดีหมดแหละ แต่มันอยู่ที่ว่า เราเนี่ยเป็น เพราะว่าแต่มันก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันอ่ะอย่างพอร์ตสำเร็จรูปเนี่ย แต่ละคนลง timing ไม่เหมือนกันอะ แปลว่า คนนี้อาจจะลงต้นปี แล้วลงพอร์ตนี้แล้วว่าดี บางคนลงกลางปี ลงพอร์ตสำเร็จรูปอ้าวทำไมไม่ดีอ่ะ มันกลายเป็นขาดทุน ผมเลยมองว่าพอร์ตสำเร็จรูป มันดีในระดับหนึ่งแต่มัน อาจจะไม่ได้ตอบคำถามเราทั้งหมดที่เราสงสัยในเรื่องของการลงทุน มันอาจจะไม่ได้ ช่วยในเรื่องของการ balance ทางจิตใจ ผมคิดว่าการลงทุนณวันเกษียณมันเป็นเป้าหมายในระยะยาวเนาะมันเป็น journey ซึ่งการลงทุนมันเป็นส่วนหนึ่งของการไป achievement เป้าหมายเกษียณ มันแปลว่าในระหว่างทางเนี่ยมันมี journey ในเรื่องของ emotional healing มันต้องมี อารมณ์ มันต้องมีคำถาม ระหว่างทางเออดีไหมนู่นนี่นั่นลังเลสงสัยเป็นไหมขาดทุนเยอะอะ แล้วคนขายเยอะ panic sell เราอยากขายบ้าง เราอาจจะมองว่าเราอะ ลง ผิดจังหวะอะอย่างเงี้ย อันที่สองเราอาจจะลงแล้วตลาดไม่ไปไหนเลย แล้วก็ เครียดอีกอะว่า เอ้ย เราลงอะไรผิดหรือเปล่าทำไมไม่ไปเลย ถ้าบวกมากบวกปุ๊บ เราก็อาจจะกลัวอีก เอ๊ะ ขายดีไหมนะ อุตส่าห์รอมาตั้งนานเนี่ย อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญคือ คุณจะต้องมีกรอบการลงทุนนะ แล้วก็ตรงนี้จะประคับประคองจิตใจในระหว่างทางได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ให้คำปรึกษาอยู่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อยากจะ ให้ผมมาช่วย consult เนี่ยในเรื่องของแผนเกษียณพอร์ตการลงทุนด้วย ยินดีนะครับ อย่าคอยพูดตอนท้าย นะขาดทุนปรับหน่อยไหมนะบางคนไม่กล้าปรับเลย เพราะว่ากลัวปรับแล้วขาดทุนอีกนะ หรือว่าบางคนเนี่ยลงในพอร์ตสำเร็จรูปนะ ผู้แนะนำการลงทุน FA บอกว่า ถัวเพิ่มอ่ะถัวแล้วขาดทุนอีกอ่ะปรับนั่นปรับนี่หน่อยอ่ะปรับแล้วก็ขาดทุนอีกสรุปปรับไม่ปรับ ยังไงอ่ะงงไปหมดนะครับก็บางที่ใช้ก็ automate เนาะใช้ระบบ AI อ่ะจับตรวจจับถ้ามีกำไรเท่านี้ขายขาดทุนเท่านี้ cut อย่างเงี้ยสรุปปรับไม่ปรับกันแน่นะครับปรับดีกว่าไม่ปรับหรือไม่อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วอ่ะอย่างเงี้ยบางคนก็รู้สึกอย่างนี้ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นหัวใจสำคัญที่ว่าทำไมผมถึงออกแบบ consult ดูแลพอร์ตการลงทุนดูแลแผนเกษียณแบบ customize มากยิ่งขึ้นผมไม่ได้เน้น ดูแลลูกค้าเป็นจำนวนมากนะตลาดในวันนี้เนี่ยเน้นที่ volume เยอะนะมีมากๆมีจำนวนลูกค้าเยอะๆแต่หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่มีเยอะหัวใจสำคัญคือ ผมเน้นว่าน้อยคุณภาพแล้วก็เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญ มากที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับในการทำงาน ต่อไปหุ้นต่างประเทศบางคน ทำงานบริษัทอะแล้วก็เขาให้ stock option มานะก็ดูแล้วกันว่าเราจะวางแผนการจัดการนำเข้ามายังไงภาษีต่างประเทศต้องโดนไหมจะมีการแบ่งเงินในแต่ละ timing ยังไงบ้างตรงนี้เราอาจจะต้องวางแผนไหมนะครับตอนไหนบางคน50แล้วเนี่ยอีกไม่กี่ปีจะเกษียณเนี่ยบางคนจะเกษียณตอน55นะเราจะทำยังไงเราจะวางแผนมันยังไงนะครับแล้วก็ หุ้นกู้บางคน ลงทุนในหุ้นกู้เพราะว่า เข็ดอะนะกับการลงทุนในตลาดที่มันผันผวนเพราะว่าอะไรผมเข้าใจนะบรรยากาศนี้ดีธรรมชาติการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เดิน เป็นเส้นตรงขนาดนั้น นะครับมันมีทั้งช่วงผ่านมรสุม สดใส ฝนตกฟ้าร้องโหมีทุก สภาพอากาศนะเมฆขมุกขมัวอากาศไม่ไปไหนนะแต่ฝนไม่ตกโหมีทุกสภาพนะ เราอาจจะรู้สึกว่ามันควบคุมไม่ได้หุ้นกู้ดีกว่านะควบคุมได้ผลตอบแทนนิ่งซึ่งมันก็ดีแต่คนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มกลัวอีกเพราะมันเริ่มมี default มาให้เราเห็นเป็นระยะระยะ โดยธรรมชาตินะ ของข่าวสารเนี่ยมนุษย์มักจะจำข่าวร้ายได้ดีกว่าข่าวดีเสมอนะอันนี้คือธรรมชาตินะครับดังนั้นแต่หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ซื้อไม่ซื้อดีไหมหัวใจมันสำคัญมันอยู่ที่ว่าดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ overall ก็ต้องไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปกระจาย สัดส่วนดีไหมแล้วก็ค่อยๆปั้นกันไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะแน่นอนว่าหุ้นกู้จ่ายผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยแน่นอนว่ามันต้องมี ภาษีนะที่จ่าย 15% เราได้วางแผนภาษีต่อไหมอันนี้ก็อีกเรื่องนึงซึ่งตรงนี้จริงๆก่อนเกษียณบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าหลังเกษียณเนี่ยแหละมันจะเป็นภาพที่เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราอาจจะต้องวางแผน ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีในเรื่องของ รายได้จากผลตอบแทนจากการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคอ่ะใกล้จบยังตึก อสังหาปล่อยเช่าใกล้จบแล้วอสังหาปล่อยเช่าก็คือว่ามีอยู่ไหมในพอร์ตเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าบางคนแบบว่าปล่อยลืมเลยอะคือไม่ได้ไปแตะมันซื้อมันนะแต่ตอนนี้ไม่มีผู้เช่าก็เลยลืมมันเพราะงานยุ่งเอ้ยเราอย่าทิ้งเราต้องมองด้วยว่าณวันนี้เราเริ่มอายุเยอะขึ้นบางทีไอ้ทรัพย์สินที่เราเคยซื้อมันอยู่ไกลจากเราอะเหมือนตอนหนุ่มๆเราทำงานที่ระยองอะแล้ววันนี้เราทำงานในกรุงเทพเราไม่มีเวลาไปดูบางทีเราอาจจะต้อง exit ออกจากพอร์ตไหมอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูตรงนี้ไปนะครับแล้วก็หุ้นไทยลองดูปันผล ไหมนะครับโอเค อื่นๆก็หุ้นสหกรณ์กบข.นะสินทรัพย์ทางเลือกพวก private equity นะคริปโตนะต่างๆนะลงทุน ETF อื่นๆนะครับ ต่อไปนี่คือแนวทางเนาะหลักๆนะเวลาเรามา consult กับผมเมื่อกี้ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยนะแล้วอยากให้ผมมา consult กับผมหรือว่าให้ผมให้คำปรึกษาเนี่ยในเรื่องของแผนเกษียณแล้วก็พอร์ตการลงทุนเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าเรามาคุยกันก่อนนะคุยกันครั้งแรกกันก่อนว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างสิ่งที่คุณจะไปมันเป็นยังไงบ้างนะที่ผ่านมาเป็นยังไงนะสิ่งผมจะให้โฟกัสที่ผ่านมาก่อนเราต้องคือผมคิดว่าทุกคนมี point บางอย่างบางคนผ่านการขาดทุนผ่านการแนะนำมาเยอะไม่ได้มาเจอผมคนแรกอะผ่านการแนะนำมาเยอะแล้วเราก็ผิดพลาดมาเยอะสรุปสุดท้ายมันเป็นยังไงเนี่ยต้องมา แก้ปมตรงนี้ก่อนนะพอร์ตดีแต่อยากคุยว่าตลาดเป็นยังไงบางทีไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรเราเลยพวกเนี้ยบางทีเราอาจจะรู้สึก มาคุยกับผมเราอาจจะคลิกนะครับมาดู Client Analysis ดูซิเซตแล้วก็มาดู investment เป็นยังไงบ้างเราไปยังไงมา portfolio review กันทุกไตรมาสไหมนะครับแล้วก็ เทียบกันนะทำงานเนี่ยคุยกับผมมาแล้ว consult กับผมเนี่ยมันมีอะไรที่พัฒนาขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ถ้าใครนะอยากจะมา consult กับผมเนี่ยนะครับปกติเนี่ยผม consult ชั่วโมงละ 1,500 บาทผ่านซูมออนไลน์นี่แหละนะแต่ว่าผมให้สิทธิ์นะสำหรับทุกท่านถ้าใครสนใจอยากจะมาลองทดลองปรึกษากับผมดูเนี่ยนะครับผม ให้ในราคา 499 นะสำหรับครั้งแรกนะลองมาคุยกันดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมมองเลยว่าบอกได้เลยว่า 499 เนี่ยที่ท่านจ่ายมายังไงก็คุ้มนะ 499 ใน 1 ชั่วโมงเนี่ย60 นาที 1 มาคุยเลยว่าวันนี้สิ่งที่คุณจะไปกับวันนี้มันเป็นยังไงบ้างมันสัมพันธ์กันไหมพอร์ตกับเป้าหมายวิเคราะห์พอร์ต reflect พอร์ต ปรับสมดุลนะถ้ามีเวลาแล้วก็พอร์ตการลงทุนเนี่ยอาจจะให้คำแนะนำในการแก้ไขเบื้องต้นว่าทำยังไงบ้าง transition port แต่ว่าถ้าใครคุยกับผมครั้งแรกแล้วอยากจะไปต่อกับผมต่อเนี่ยก็ มันจะมีรายละเอียดอยู่ที่ในวิดีโอที่เป็น consult เกษียณconsult กับผมกับ consult เกษียณกับผมแล้วมันเป็นยังไงอ่ะผมจะอธิบายรายละเอียดว่ามันมี private consult มันมีกี่โปรแกรมนะดูแลปีหนึ่ง3 ปี 5 ปีเป็นยังไงบ้างอ่ะลองไปดูนะครับก็หลักๆเลยนะผม ทำงานเนี่ยบางทีเรามาคุยกันอะมันไม่จำเป็นว่าต้องคุย ขายของอะมันคือการมาคุยเรื่องของคุณอะ คุยเรื่อง perception คุยเรื่องของใจบางทีเราอาจจะมีคนดูแลหลายคนแต่เราไม่กล้าคุยนะผมเจอเยอะมากเลยนะแล้วพอมาคุยกับผมดีขึ้นเลยคือหลายคนมี RM Bank ดูแลนะมี FA ในฝั่งประกันดูแลแต่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ นะก็มาให้ผมได้เพราะว่าทุกคนจ่ายมาใน fee based consult อะมันคือ มันจบที่ตรงนี้นะส่วนจะไป action อะไรต่อเนี่ยก็ค่อยคุยกันใน in detail นะครับ แล้วก็คุยกับ494คุยกับผมเนี่ย499ก็ ไม่ใช่มาคุยกับผม60นาทีคุณยังได้แผนถอนเงิน3ตะกร้าด้วยก็จะเป็นการคุยภาพใหญ่มากกว่าว่าหรือเราเห็นไหมว่าไอ้เงินเกษียณที่คุณวางเอาไว้เนี่ยนะเมื่อนำมา forecast ปฏิบัติจริงในหลังเกษียณเนี่ยใช้เดือนละเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันหมดเมื่อไหร่นะเราจะได้เห็นด้วยว่ามันยังขาดตรงไหนจะต้องปรับแก้ยังไงในภาพปัจจุบัน นะครับแล้วก็จะได้เห็นด้วยว่าเราจะต้องถ้าใครที่ใกล้จะเกษียณแล้วเนี่ยในปีอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยจะได้เห็นว่าเราจะต้องจัดสรรแล้วก็ transition port การลงทุนยังไงให้ match กับช่วงเวลาในการใช้เงินนะครับได้มากยิ่งขึ้นก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ลงทะเบียนยังไงอะคุณปิงก็ add ไลน์ Quinn Wealth นะ add ไลน์เจอหน้าผมนะครับแล้วก็พิมพ์ consult ขึ้นมาเป็น keyword นะพิมพ์ consult ขึ้นมาแล้วจะมีคุณจะได้รับ auto message นะครับก็ลงทะเบียนผ่าน Google Form นะแล้วก็ชำระลิงก์ จะได้ลิงก์ชำระเงินนะชำระ499ปุ๊บส่งสลิปโอนเงินมาแล้วก็ผมกับ แอดมินเนี่ยก็จะนัดวันเวลาพูดคุย consult กันอีกทีหนึ่งแล้วก็พร้อมแนบรายละเอียดนะในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนมา consult กับผม60นาทีเพื่อให้ consult ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยใน60นาทีนี้เนี่ยมัน powerful แล้วก็ impact มากที่สุดผมหวังว่าจะได้พบทุกท่านใน private consult นะครับแล้วก็ สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แหละแล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าๆสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ